เราแชร์ให้เพื่อนๆหน่อยดีกว่าวันนี้เป็น how to นิดนึงนะว่า เราอยากจะเลือกทำเลในการทำงานนะครับ
ค่ะ
มีหลักการการเลือกยังไงดีดูยังไงอะตรงไหนทำได้ตรงไหนทำไม่ได้
ค่ะ
โอ้ดูไงดีพี่
ก็อย่างของพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอะโซนที่พี่ดูหลักๆเลยก็คือหนึ่งเป็นแหล่งคนตรงนั้นอะคนเยอะไหม มีบ้านอะมีผู้อยู่อาศัยจริงในโซนนั้นหรือเปล่าในโซนนี้อย่างเราก็สังเกตดูเอ้ยหลังนี้มีคนอยู่มีคนอยู่ซึ่ง เซว่าแถวนั้นไม่ใช่บ้านร้างทั้งหมดเอออันเนี้ยก็คือเอาได้
อ๋อ ไม่เอาบ้านร้าง
นะคะ ใช่ไม่ไม่เอาแบบว่าไม่ใช่ร้างทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีคนไม่มีคนอยู่สักสองสามหลังหรือไม่กี่หลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาได้
อืม อืม
นะคะหนึ่งเนาะ
อย่างนี้หนึ่งเป็นแหล่งคนก่อน
ใช่แหล่งคนสองก็คือแหล่งงานใกล้ที่ทำงาน นะคะโซนเนี้ยดูซิว่าตรงไหนอ่ะมันใกล้ที่ทำงานเขา อย่าง
บอล
ไม่ใช่ <laughs> ใกล้เออ
บอลไม่นับบอลไม่ได้ไม่ได้ทำงาน
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะหวานไม่ใช่นะคะอ่ะก็
อืม <laughs>
ก็ใกล้อย่างเช่นใกล้โรงงานไหม
อ่าโรงงาน
ใกล้ออฟฟิศไหมแถวนั้นมันมีออฟฟิศหรือเปล่ามีคนเยอะหรือเปล่า
ออฟฟิศ สถานที่ราชการ
ใช่สถานที่ราชการไหม
ต่างจังหวัดนี้แบบแหล่งงานมันมีอะไรบ้างอ่าเมื่อกี้มีมีมีสามอย่างว่ามี
ใช่
อะไรนะ
มีโรงงาน
โรงงาน
ใช่มีสถานที่ราชการ
สถานที่ราชการ
ใช่แต่ห้างสรรพสินค้าก็ใช่แต่ว่าห้างเนี่ยก็จะมีเฉพาะในโซนเมือง
ห้าง อืม
ในโซนเมืองบางทีนอกๆก็จะไม่มีบางที
อ่ะนอกๆเราก็ยึดห้างไม่ได้ดูรถไฟฟ้าได้ไหมนอกนอกเมือง
ก็ยึดห้างไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ว่าเราไม่มีรถไฟฟ้า
<laughs> เออแล้วมันมันมีอะไรเป็นหลักได้บ้างอะแหล่งงานมีอย่างอื่นอีกไหม
ค่ะ
ตลาดตลาดนับไหมตลาด
ตลาดนัดได้ค่ะ
ตลาดเป็นแหล่งงานด้วยเออ
ใช่ดูที่แบบเออใกล้ตลาดอะไรอย่างเงี้ยได้อืมประมาณนี้
มีมีแหล่งงานแนะนำอีกไหม ในใน
ในต่างจังหวัดใช่ไหมคะต่างจังหวัดก็หลักๆก็คือแถวนี้ก็จะเป็น
ต่างจังหวัด
เป็นโรงงานซะส่วนใหญ่
อืมอืม
นะคะเป็นโรงงานแล้วก็เป็นสถานที่ราชการ
อ๋อ
ค่ะประมาณนั้นอืม
นะครับประมาณนี้นี่คือภาพของต่างจังหวัดนะครับคุณจะไปยึดอ่ารถไฟฟ้านะครับจะไปยึดเซ็นทรัลอะไรคือมันไม่ได้มีทั่วประเทศนะครับ
ใช่ ไม่ได้ ไม่มี ค่ะ
แต่พี่เจี๊ยบยืนยันเหมือนเดิมทำได้
ทำได้ค่ะทำได้เพราะว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยยังไงคนก็ต้องการอยู่แล้ว
โอเค
คือมันคือหนึ่งในปัจจัยสี่เนาะยังไงคนก็ต้องหาที่อยู่อาศัยวันหนึ่งเขาเช่าอีกสักวันหนึ่งเขาก็ต้องซื้อ
อืม
ค่ะเราก็หาแหล่งตรงเนี้ยค่ะที่มัน support เขาได้
โอเค
ค่ะ
โอ้ทุกวันนี้กางเต็นท์ยังต้องจ่ายตังค์เลยนะพี่นะ
อืม ถูกต้อง
<laughs> อ่าโอเคนะครับดูแหล่งคนดูแหล่งงานดูอะไรอีกไหมดูอะไรอีกไหม
<laughs> ค่ะ
อ่าแหล่งคนก็หาไม่ยากก็บ้านคุณ
ใช่
แหล่งงานก็ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห้างไม่เป็นรถไฟฟ้าก็ได้
ใช่ค่ะ
แสดงว่า เลือกใกล้บ้าน
ถูกต้องค่ะ
ก็สามารถทำได้ทั้งหมด
ใช่ใกล้บ้านเอาที่เราเดินทางสะดวกที่เราดูแลได้นะคะ
งั้นถามอย่างนี้ครับ
มากที่สุด
ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านหลังหนึ่งที่พี่
ค่ะ
อ่าพี่เจี๊ยบลงทุน
ใช่
อันดับแรกนะ เอาตัวเลขก่อน
ค่ะ
ราคาตลาดอยู่ประมาณเท่าไหร่ราคาตลาด
ราคาตลาดก็ประมาณล้านสามล้านสามห้า
ล้านสามล้านสามห้าโอ้ต่างจังหวัดบ้านอาจจะไม่ได้แพงมากเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าพี่ได้มาราคาเท่าไหร่ ราคา
รับเข้ามาใช่ไหมคะรับเข้ามาหลังนี้ก็ เก้าแสน
ว้าวส่วนต่างก็ประมาณ สี่แสนนะ อืม สี่แสนนะบ้านล้านต้นส่วนต่างสี่แสนก็ทำได้นะเดี๋ยวแต่ว่ามันต้องทำเนี่ยมันต้องทำ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไปเท่า
ทำไป
เปลี่ยนหลอดไฟ พี่เจี๊ยบนี่คือตำนานแห่งการเปลี่ยนเปลี่ยนหลอดไฟเราขายนะครับ หลอดไฟเท่าไหร่
ค่ะ
ยี่สิบบาทหลอดไฟมือสอง
ไม่ใช่มือหนึ่งค่ะของใหม่
เออ โอเคโอเค
สวยๆอืม
อ่ะทำไปเท่าไหร่หลังนี้
หลังนี้ทำไปห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นก็เชื่อว่าบวกค่าใช้จ่ายด้วยนะเต็มที่น่าจะ
ค่ะ
ก็จะเหลือสาม
ใช่ค่ะ
ว้าวเหลือทั้งสามเลย
ค่ะ
นี่คือบ้านล้านต้นนะครับแสดงว่าถ้าเทียบกับการทำในหน้าทั่วไปเนี่ยก็เท่ากับการขายที่ดินประมาณสิบล้านเลย
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าทำได้แต่ทีนี้มันจะต่างจากเคสก่อนที่เราเคยถ่ายอย่างครั้งก่อนเราไปถ่ายที่ เอามีเพื่อนเราคนหนึ่งที่แบบโอ้เป็นตึกริม
ค่ะ
บี ที เอส นะส่วนต่างเป็นสิบล้านเลย
ค่ะ
โอ้แต่เรามันทำแบบนั้นไม่ได้เคสเรามันเล็ก
ใช่
แต่ทราบมาว่า <coughs> โอนถี่มาก
ค่ะ
ทำแบบนี้ซ้ำๆไปกี่หลังนะครับในสามเดือนที่ผ่านมา
<laughs> เจ็ดหลังค่ะ สามเดือนเจ็ดหลัง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ด สามยี่สิบเอ็ด ก็น่าจะเก็บไปประมาณ
ค่ะ
โอ้โหก็ไม่น้อยนะ ผมว่าไม่น้อยนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่อาจจะอยากจะฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะครับก็คือ ผมว่าทำเลที่ดีที่สุดอ่ะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นทำเลที่เราตั้งใจหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ
ทำในที่เราตั้งใจทำ
ทำเลที่เราตั้งใจเรามุ่งมั่นและว่าจะไม่ย่อท้อนะครับและไม่ล้มเลิก พี่เจี๊ยบมีทำเลนั้นแล้ว
ใช่
คุณมีทำเลนั้นหรือยัง อ่านะครับก็หวังว่าความรู้ในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆทุกคนแต่ว่าผมทราบมาว่าจริงๆคือพี่ก็ทำอสังหาอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนเจอผมถูกไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆได้ข่าวว่าลงทุนก่อนเจอผมด้วยใช่ใช่หรือไม่อันนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อน
อ๋อไม่เชิงกับลงทุนนะคะลอง
อ๋อมีการไปลองมาบ้าง
ค่ะ มีการลองแบบลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้ success
อ๋อไม่ได้ success อ่ะงั้นนี้เล่าดีกว่าว่าจากที่มีพอมีประสบการณ์มาแล้วพอมาเริ่มเรียนรู้ในหลักสูตร
ค่ะ
Property Trader เนี่ยเออ แล้วมันได้อะไรมั่ง มันต่างมาจากที่เคยทำยังไงบ้าง
ก็สิ่งที่พี่ได้เลยนะ ก็คือตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าอยากจะหาแบบ คือเป็นนายหน้าเนาะคือพี่เป็นนายหน้ามา ถ้าก่อนมาเรียนก็ แปดเดือนนะคะแปดเดือนก็เป็นนายหน้าก็มีรายได้มันเหมือน ต้องวิ่งงานเยอะอะต้องวิ่งงานนี้แล้วพี่คิดแค่อย่างเดียวว่าเอ๊ะพี่จะทำยังไงให้แบบ มันมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยที่เนื้องานอ่ะ มันมันยังคงเหมือนเดิมและไม่ได้เยอะกว่าเดิมมากแต่มันจะมีแบบหลายๆเท่าขึ้นไปอะไรเงี้ย
อืม อ่ะอยากเพิ่มรายได้
แล้วพี่ ใช่หลักๆเลยตอนแรกคืออยากเพิ่มรายได้แล้วพี่ก็คิดถึงเรื่องก็เห็นเขา รีโนเวทบ้านขายเนาะอะไรเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยอยากอยากทำตรงนี้ก็เลยมาเรียนแต่พอมาเรียนเนี่ย ความคิดพี่เรื่องเงินเนี่ยมันเปลี่ยน
โอ้
มันใช่ค่ะมันเปลี่ยนมันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้เงินถ้าเราอยากได้เงินมันไม่จบอะค่ะ มันไม่จบเราไม่ใช่แค่อยากได้เงินพอตรงเนี้ยเราได้ mindset mindset เรื่องการลงทุน mindset เรื่อง การให้ mindset ในเรื่องของว่าการที่เราได้มาหลังนึงเนี่ยไม่ใช่เราคิดว่า จะฟันกำไรเท่าไหร่ มันไม่ใช่เรื่องนั้นเลยเรื่องนั้นคือ มันตัดออกจากหัวไปเลยอะค่ะมันกลายเป็นเหมือนแบบ ทำไมจะช่วยคนนี้ให้เขาขายได้วะ
ว้าว
เออ <laughs> มันเป็นแบบนั้นไปอะค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลย
ใช่ทำไงจะทำให้บ้านหลังนี้มันมันออกไปเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลับกลายเป็นแบบนั้นแล้วมันก็ได้แบบมิตรภาพของเพื่อนๆของโค้ชนะคะแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยอะค่ะในกลุ่มซึ่ง ทุกคนส่งพลังด้วยกันทุกคนแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครที่แบบ ไม่ได้ผลลัพธ์อะ คือต้องบอกว่า คือเข้ามาที่เนี่ยเราดันกันเราช่วยกันเราส่งเสริมกันโค้ชก็คือจะช่วยเหลือทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าไปทำให้นะทุกคน <laughs> คือไม่ใช่ว่าโค้ชไปนั่งทำให้ไม่ใช่ว่าเพื่อนพวกเรามาลุมทำให้นะไม่ใช่นะแต่เป็นแบบ ให้ mindset ให้วิธีการอะ ทำให้ทุกคนอะ ก้าวข้ามได้แล้วก็ทำได้ทุกคนนะมีผลลัพธ์ทุกคน แล้วเราก็ได้ผลลัพธ์สิ่งนั้นแล้วทุกวันนี้เราก็ทำงานแบบ happy ไม่เครียดไม่ได้แบบ ตั้งเป้าแล้วแบบโอ้ ต้องแบบนี้แล้วแบบเครียดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ละมันเลยจุดนั้นไปแล้วอะ
อืมขอบคุณมากเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ฟังแล้วก็แบบรู้สึกสั่นสะเทือนเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
จริงๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็อันนี้ระหว่างที่พี่ทำเนาะผมก็ เออเขาเรียกเหมือนกับพยายามจะปีนขึ้นไปในในในจุดที่แบบอัปเกรดตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
เอ่อสิ่งหนึ่งที่ผมได้นะ วันเนี้ยคือ โอ้พี่เดี๋ยวอันนี้ขอโมโมในคลิปเลย
อะโม
เผื่อเผื่อพี่มีโอกาสนะวันนี้พี่ขายบ้านมือสองถูกป่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อพี่มีโอกาสได้แบบคือบ้านมือสองอะคือมันมีอยู่แล้ว
ใช่
เราก็เทรดไปเปลี่ยนมือไปแล้วเราก็คนเก่ามี
ใช่
happy คนใหม่ happy แค่นี้เราดีใจแล้ว
ใช่
แต่วันนี้